สลามอะลัยกุมจ้า วันนี้เรามาขายเครื่องแกงกันนะจ๊ะ มีแกงอะไรมั่งเอ่ยร้านนี้ มีแกงอะไรมั่งเอ่ย อันนี้แกงป่า แกงเผ็ดใต้นะจ๊ะ อันนี้แกงเผ็ดใต้นะจ๊ะ อันนี้กะปิใต้อย่างดีจ้า อร่อยนะคะตำน้ำพริกอร่อยใส่แกงก็ได้ อันนี้ก็แกงส้มใต้นะจ๊ะ อร่อยนะทำเองค่ะ โรงงานมาเองนะจ๊ะ วันนี้โรงงานมาเอง แกงภาคกลางก็มีนะจ๊ะ สนใจสั่งได้นะจ๊ะ อยากได้น้ำพริกแกงอะไร อันนี้แกงเผ็ดนะจ๊ะ แกงเผ็ด แกงเผ็ดภาคกลางนะจ๊ะ อันนี้แกงปลาค่ะพี่น้องเอ้ยแกงปลา แกงเผ็ดใต้ค่ะ แกงผงปลามีนะจ๊ะ เครื่องเทศเครื่องราใส่เต็มที่ เคยก็ร้อยร้านนี้เคยร้อยร้อยค่ะ เคยร้อยร้อยเคยร้อยร้อยเคยร้อยร้อย เคยร้อยร้อย เคยร้อยร้อยนะจ๊ะ